Hello สวัสดีค่ะ FC แล้วก็ลูกศิษย์ของอาจารย์บาร์บี้ชิสาทุกคนนะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาประชาสัมพันธ์ข่าวดีนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าวันที่ 31 กันยายนนะคะ วันที่ 1 ตุลาคมนะคะบาร์บี้จะเปิดสัมมนานะคะคลาส ครั้งแรกที่เจอตัวต่อตัวนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ในรอบ 6 ปีที่พี่จะจัดนะคะ เจอตัวต่อตัวนะ เพราะว่าลูกศิษย์หลายคนเนี่ย request มาว่าอาจารย์เปิดแต่คลาสออนไลน์เมื่อไหร่จะได้เจอกันตัวต่อตัวนะคะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี แล้วก็เป็นบุญสัมพันธ์สำหรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยาก จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรุ่นแรกของอาจารย์นะคะ ก็มากันได้เลยนะคะ ชื่อคลาสว่าไพ่ยิปซีเงินล้านค่ะ ถามว่าทำไมถึงชื่อคลาสนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าเจอตัวอาจารย์แต่ละทีเนี่ยคือต้องมีหลักหมื่น up นะคะ หรือว่าหลักแสนถ้า coaching นะ ดังนั้นคลาสนี้นะคะก็คือจะสอนให้สำหรับคนที่อยากมีรายได้หลัก 6 หลักก็คือหลักแสน ถึงหลักล้านนี่คือเก็บไปถึงหลักล้านได้เลย มีเงินล้านแบบสบายมาก โดยที่ไม่มีต้นทุนเลยนะคะ ต้นทุน0 บาทจริงๆ แค่ลงทุนมาเรียนนะคะ ลงทุนความรู้เป็นอะไรที่แบบอยู่กับเราได้ไปตลอดเลยนะ อย่างเช่นทุกวันนี้อาจารย์ก็คือมีแต่ความรู้ความสามารถล้วนๆเลยนะคะ ราคาค่าตัวของอาจารย์ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าหลัก สูงต้นๆสูงอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะไป search หรือว่ามาลองทักมาถามค่าตัวของอาจารย์ก็ได้นะคะ อาจารย์จะให้เคล็ดลับเลยสำหรับคนที่อยากมีรายได้หลักแสนนี่คือชิวๆเลยนะคะ อาจารย์ทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้นะคะ อยากมีรายได้ดี รายได้สูงนะคะ งานสบาย ไลฟ์สไตล์ชิลๆอยู่บ้านเปิดแอร์ฉ่ำๆนะคะ จะไปเที่ยวไหนก็ได้ จะตื่นกี่โมงก็ได้นะคะ จะทำงานเวลาไหนก็ได้นะคะ แบบอาจารย์เลยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ add ไลน์มาได้เลยที่ไลน์ @barbiechisa นะคะ @barbiechisa นะคะ สิ่งที่อาจารย์จะสอนก็คือสอนให้ทุกคนเนี่ยดูไพ่นะคะในราคาสูง ในความเป็นมืออาชีพนะคะสำหรับรุ่นแรกนะคะ อาจารย์จะให้ สิทธิพิเศษไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยนะคะ 1 คืออาจารย์จะให้ Certificate ในการการันตีนะคะ มีใบการันตี Certificate ประกาศนียบัตรนะคะ การันตีว่าคุณเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์บาร์บี้ชิสาแล้วที่สำคัญที่สุดอาจารย์จะไม่ปล่อย ถ้าลูกศิษย์อาจารย์ไม่เก่งนะคะ หลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะ อาจารย์มีรีวิวสำหรับการสอนออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะดูรีวิวว่าอาจารย์สอนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อาจารย์มีรีวิวผลงานแบบ เป็นพันผลงานเลยนะคะ ถ้าอยากจะดูว่าอาจารย์แบบ มีผลงานอะไรบ้างนะคะ อาจารย์มีรีวิวให้ดูเดี๋ยวอาจารย์จะสร้างแฟนเพจลงแต่รีวิวให้ทุกคนดูเลยนะคะ ว่าอาจารย์มีรีวิวอะไรบ้างนะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในวงการนี้มา 6 ปีแล้วนะคะ เคสที่อาจารย์รับเนี่ยประมาณ 13,000 บวกบวกบวก อาจารย์จำไม่ได้แล้วว่า 13,000 เท่าไหร่นะคะ มีรีวิวหลายพันรีวิว แล้วก็มีลูกศิษย์หมื่นกว่าคนนะคะ อาจารย์ทำยังไงให้อาจารย์ค่าตัวสูงขนาดนี้ แล้วมีลูกศิษย์มากมายขนาดนี้ แล้วลูกศิษย์รักทุกคนเลยนะคะ ขอดูรีวิวได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ นอกจาก certificate ที่อาจารย์จะให้สำหรับรุ่นแรกแล้ว รุ่นแรกนะคะ อาจารย์ยังจะให้ ราคาพิเศษด้วยนะ ปกติเจอตัวอาจารย์ก็คือหมื่น up ใช่ไหม อาจารย์จะให้ราคาพิเศษในราคาที่ 9,999 บาท รับแค่ 30 คนเท่านั้น แต่สำหรับใครนะคะที่มา 10 คนแรกนะ รีบๆทักมาเลยนะ เพราะตอนนี้มีลูกศิษย์ทักมาแล้วนะคะ 10 คนแรกอาจารย์จะให้ไปในราคา 6,999 บาทนะคะ 6,999 บาทเท่ากับคลาสออนไลน์ที่อาจารย์สอนอยู่นะ ทุกวันนี้อาจารย์สอนวิดีโอคอลอยู่ที่ 30,000 บาท คือแพงกว่าอันนี้อีกนะ ถ้าใครอยากได้นะคะ อาจารย์จะให้คลาส ออนไลน์ฟรีไปด้วยนะคะ อาจารย์จะให้คลาสออนไลน์ฟรีไปด้วยเลย ถือว่า เป็นของขวัญไปเลยนะ ซื้อคลาสออนไลน์แถมฟรีมาสัมมนากับอาจารย์นะคะ อาจารย์จะให้ฟรีไปเลยนะ มูลค่า 6,999 บาท ไปทบทวนกันจุกๆเลยนะคะ คลาสออนไลน์ที่อาจารย์สอนไว้นะ ส่วนสำหรับลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์คลาสออนไลน์อยู่แล้ว สามารถที่จะ add ไลน์มาสอบถามได้ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ราคาพิเศษเลยนะ ส่วนสำหรับใครที่ชวนเพื่อนมานะคะ อาจารย์ให้ส่วนลดไปเลยนะ คนละ 1,000 บาทนะ ต่อมานะคะ สิทธิพิเศษอันที่ 3 นะคะ ก็คือใครที่มาเป็นรุ่นแรกของอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ของขวัญสุดพิเศษ แต่อาจารย์จะไม่บอกว่าคืออะไรนะคะ 4 นะคะ อาจารย์จะให้เวลาเกี่ยวกับการปรึกษาอาจารย์นะคะ เวิร์กช็อปตัวต่อตัวนะคะ แล้วก็ให้สอบด้วยนะคะ ในห้องเรียนเลยนะคะ มูลค่า 10,000 บาทฟรีๆไปเลย ส่วน 5 อาจารย์ขอคิดดูก่อนนะคะ ว่าอาจารย์จะให้อะไรนะ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ อยากมีรายได้พิเศษนะคะ หลักแสนขึ้นไปต่อเดือนแบบอาจารย์นะคะ ถึงหลักล้านเนี่ยไม่ยากเลยนะ add ไลน์มาได้เลยที่ไลน์ @barbie อาจารย์คิดออกแล้ว 5 นะคะ อาจารย์จะสอนจิตวิทยาให้ด้วยนะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ที่สอนจิตวิทยาด้วยนะคะ สิ่งที่อาจารย์มีค่าตัวสูงไม่เหมือนที่อื่นเนี่ย ก็คือจิตวิทยาเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการทำยังไงให้ลูกค้าติด ทำยังไงให้ลูกค้ารัก ทำยังไงให้ลูกศิษย์รัก ทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะ จะใช้จิตวิทยาขั้นสูงในการที่จะดึงลูกค้าเอาไว้นะคะ ในการที่เราจะอัพค่าตัวได้สูงๆแบบอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์จะสอนด้วยนะคะ 50 พิเศษนะคะ ได้แค่รุ่นแรกเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจ add ไลน์มาได้เลยนะคะ เป็นครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวก็ได้นะคะ ที่อาจารย์จะเปิดรับตัวต่อตัวเนาะจริงๆอาจารย์ไม่ได้อะไรเลยนะคะ อาจารย์อยู่บ้านชิวๆก็ได้ราคานี้แล้ว แต่ว่าอาจารย์อยากจะเปิดให้กับลูกศิษย์ที่ request มาอยากเจออาจารย์ตัวต่อตัวนะคะ ดังนั้นมากันเยอะๆนะ เราไว้เจอกันนะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันมากพอนะคะ